ปรับสมดุลไอเทม beta ล่าสุดวันนี้ขอเสนอ Frost Cape ปรับใหม่สายไกล slow ได้แค่ 20%เท่านั้น ระยะเวลาในการ slow ถูก nerf แต่อาจจะ slow ได้หลายครั้ง
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
话本里哪句是真的？嗯，确实没人打得过我。破天撼地！
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ BasterST วันนี้ก็จะมาเล่นลูบูสาย Frost Cape นะครับ ซึ่งล่าสุดครับ Frost Cape ก็ได้ทำการถูก nerf skill นะ ก็จะเป็นระยะเวลาของการหนืดเนี่ยน้อยลงนะครับ อาจจะมีอัตราในการใช้เยอะขึ้นนะ เพราะว่ามันรีเร็วนะครับ skill หนืดเนี่ยนะครับ ใช้เยอะขึ้นนี่ไม่ได้หมายถึงว่าคนใช้เยอะนะ แต่ว่า มันจะหนืดเยอะขึ้นนะครับ หนืดหลายครั้งนั่นเอง อย่างลูบูนี้ก็มีหลาย skill นะครับ อย่าง skill 1ใช้ได้ 3 ครั้ง ก็หลังเราใช้ skill เนี่ยแล้วก็กดตีนะมันก็จะหนืด ประมาณนี้ครับมันรีเร็ว skill หนืดแต่ถ้าให้พูดรวมๆเนี่ยก็ถูก nerf นะครับสำหรับFrost Cape นะ สายไกล 20% ใช่ปะ เดี๋ยวขอหาเงินก่อนนะครับ ตอนนี้เราต้องออกเป็นชิ้นที่ 3ซะแล้วเลนล่าง ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะรู้ตัวนะผมแอบมาแบบนี้
想找个旗鼓相当的对手，
3ตาย สูตรโกง แป๊บเดียวได้3ตัว คุ้มยิ่งกว่าคุ้มกลับบ้านสิครับจังหวะนี้เฮ้ยลิกเตอร์มา ขอบกำแพง ทันเปล่า โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวชิ้นแรกเล่นเป็น รถก่อนนะครับ มืดจัง มีแต่สายบวกระยะประชิดแบบนี้ผมสู้ได้นะบอกเลย กดอันตีไปแล้ว ตายโอเค อะไรอะเมดไม่อยู่แล้วห้าวเลย คุ้มครับทีมเรา มา ไปเลย Frost Cape
想找个旗鼓相当的对手，倾尽全力的
โอเค Frost Cape ก็กำลังจะได้ละ แป๊บเดียวเองนะหาเงิน ชึบชึบ ชึบโอเค ตาย โอ้มีแต่ตัวแก้ทางครับ โอเคสวยโอ้โหทีมเรา ออกันโคตรดีนะมีแวนมีอะไรแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาลองหนืดให้ดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าหลังเราใช้ skill หนึ่งเนี่ย
不是暴力，
ต้องกดตีด้วย
战斗要有意义。
ใช้แบบช้าๆนะ มันจะได้ติด Frost Cape เวอร์ชันใหม่ ได้ไหม
破天撼地，
โอ้สายแท้ง หลาย skill เกิน แวนก็ยืนซอยมันเลยครับ ประมาณนี้นะ item นะที่จริงประยุกต์ใช้ได้หลายตัวเลยแต่ว่าวันนี้แนะนำเป็นโลบูเนี่ยแต่ว่าถ้าปรับใหม่มาแบบเวอร์ชันนี้นะ ก็อาจจะมีบางตัวที่เลิกใช้นะครับ มาดูกันว่าจะหนืดหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าถูก nerf จัดๆ nerf แบบ
话本里哪句是真的？
ถึงหน้าปะ
打得过我？
โอเค ปึ๊บ ไม่ทันได้ตีเห็นไหมยากจัดเลย ไปใช้กับ carry ไกลๆก็ได้แค่ 20% เอง
英雄
นะครับ เห็นไหมหนืด
我只是不愿意看着周围的人受苦。
พุ่งตีแล้วก็หนืดพุ่งตีแล้วก็หนืด โอเคตาย ใช้ไล่ก็น่าจะดีแบบ ไล่ทาร่าไปใช้ก็คิดให้ดีๆนะถ้าปรับมาแบบนี้
不过如此。
โอเค ฟึบ
楼下
แล้วก็ตี ฟึบแล้วก็ตี ได้แค่ 0.65 ใช่ปะ
武力不是暴力，战斗要有意义。
ตี หนีทันมีแต่ skill หนี
Your team has destroyed a tower.
น่าจะจบแล้ว
万夫莫开。
โอเค คีบเข้าป้อมละ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Double kill.
อ่ะยังไม่จบ เหลือ2ตัว
呵呵，想找个旗鼓相当的对手，倾尽全力的打一场。
Your team has destroyed a tower.
เห็นไหม เราก็จะหนืดได้หลายครั้งครับภายในไม่เกิน10วิ เราปรับใหม่นะแต่ว่าอันเก่านี้มันจะหนืดนานกว่า ไปเลย ชนะ โอเค ประมาณนี้ครับ รวมๆแล้วถูก nerf จัดๆเลยนะฮะ ก็ประยุกต์ใช้ได้กับฮีโร่บางตัวเนาะ ถ้าปรับแบบนี้ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด sub นะครับ บ๊ายบาย อะไรเนี่ย